2 นิ้วได้มั้งเนี่ย
2 นิ้วครึ่งอะไรเงี้ย
แล้ว2 นิ้วครึ่ง
2 ไม่ใช่ดิ 2.382 นิ้ว
2.382 นิ้วโห
ขนาดนั้นเลย
มึงวัดขนาดนั้นเลยเหรอใช้อะไรมึงใช้ vernier caliper วัดเหรอ
เวอร์เนียเหรอ
vernier caliper วัด
ไอที่เป็นเหมือนเสาหนีบใช่ปะ
เป็นหนีบอะเออ
มันหนีบ แล้วเจ็บไหมอ่ะ
ฮะ ลองดูดิ
ฮะ
ลองดูดิ
เดี๋ยวขาด
ขาดครึ่งขาดครึ่ง ลองเอา
ของเราต้องใช้ตลับเมตรอะเวอร์เนียไม่พอ
ตลับเมตร อ๋อ2 นิ้วมึงใช้ตลับเมตรเลย <laughs> นายคัดเมย์ ถ่ายคลิปหนูไหมคัดเมย์
เคนโดสวัสดีกล้องหน่อย
โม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 
เคนโดรู้สึกยังไงกับ page หมิว MDT Fanclub บ้างครับ
เอ่ม เท่าที่สัมผัสได้กับเพจนี้มันเหมือนแบบพลังงานมันพลุกพล่านมากเลย
พลังงานพุ่งพลาดเหรอครับคือยังไงครับขอรายละเอียดหน่อยครับ
พลุกพล่านมากเลยอะ พลังงานแบบคนคนหนึ่งที่เป็นแบบดาวดังในเพจเนี้ยแบบ คือแบบโอ้โหแบบอธิบายไม่ถูกอะมัน โอ้ undescribable เลยอะ
อ๋ออย่างนี้เอง Describable เลยนะครับ
บับเบิ้ล
ครับผมคำถามข้อต่อไปครับ คิดว่าเจ้าของเพจเป็นคนยังไงครับ
เฮียครับ
เฮี้ยเลยเหรอครับ
นั่งช็อก
เฮี้ยเลยเหรอครับ ออกรายการครับสุภาพหน่อย
เว้ยครับ
คุยเหรอครับ อย่าใช้คำว่าคุยไม่สุภาพมีคำอื่นว่าองคชาตหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ครับ
อ๋อดุนดุนครับดุนดุน
จนโอเคครับแล้วคิดว่าคนที่ถูกเอามาสร้างเพจนะครับเป็นคนยังไง
ดุนครับดุน ก็อาจจะเป็นแบบคนเก่งคนเทพอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นดาวดังในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
น่าจะเป็นแบบคนดังอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปตั้งเพจหรอก
เคยคุยกับเขาไหมครับ
ก็เคยนะเห็นเคยนั่งพบอะไรเป็นครั้งคราวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ฮะ
อะไรนะครับ
อะไรก็วัด
ไม่ใช่ครับถามละเอียดเมื่อกี้ไม่ใช่วัดครับอย่ากวนตีนครับอย่ากวนตีน
กวนตีนกวนไง กวนตีนกวนไง
ไปถามน้องฟ้าใสครับ
เอามาใส่
เขาสอนวิธีกวนอยู่
อ๋อ
เอามะม่วงมา2 กิโลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พอเข้าหนังข้อต่อไป เคยคุยกับเขายังครับ
เคยคุยแล้วเคยคุยแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็แบบพูดดีอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นกุลสตรีไทยอะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นแบบใส่ชุดไทยเดินมาหน้ามอด้วย
ชุดไทยเดินมาหน้าโม ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
ตอนไหน
เขาเหมือนน้องโบเลยน้องโบ
แม่เอาขอความจริงครับ
รู้จักน้องโบ
อย่าโกหกครับอย่าโกหก
ความจริงเหรอความจริงคืออะไร
แล้ว คุณผู้ชมครับ ไอ้เหี้ยนี่มันก็ตีชิบหาย
ฮาวอ่ะ
เอางี้คุณมีอยากจะพูดดิพูดมาเลย
ก็ไม่รู้สินะ
ขอสามคำ
ขอตามคำ
คุณคิดไงกับแอดมินพี่ขุนบ้าง
แอดมินอย่างเงี้ยก็เป็นคนดีเผื่อแผ่มีศีลธรรม เผื่อแผ่เพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนดัง
อนาคตคิดว่า page จะเป็นยังไงบ้างครับ
ยุบครับ
ยุบ อายุครับ
ฮะ
อายุ
เขาลงกันแบบ
ลูกแฟน
ไม่ก็แบบเดี๋ยวอาจจะร้านไรอะไรเงี้ยในภายภาคหน้าก็เป็นได้
โอเคครับเป็นคำตอบที่ดี คือเมื่อกี้เกือบจ้วงนะ
ก็คือ นี่คำตอบเฟกๆไงเมื่อกี้คำตอบจริงๆ
อ๋อครับผมอารมณ์ขันดีนะครับแหม
อารมณ์ขันขันมีอารมณ์ด้วยเหรอ
จะถามอะไรอีกดีครับ ทางผู้ชมมีอยากถามไหมครับ
อารมณ์ขันขันมีอารมณ์ด้วย
เสียงนกแทรกอ่ะคิดเอา
แม่ง สวัสดี ถามอะไรอีกดีอะเกี่ยวกับ page อะไรเงี้ย คุณเคยคุยกับน้องสาวเขาหรือยังครับ
น้องสาวยังไม่เห็นน้องสาวเขาเลย ยังไม่ได้คุยเลย
มาแอดเลยนะครับ
ขอแอดด้วยเหรอครับ
อยู่ในหน้า facebook ครับที่แท็กรูปมาโคกันครับ แล้วคุณคิดว่าทำยังไงดีให้ หมิวอยากถ่ายรูปกับหมิว อยากขึ้นกล้องอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ผมจนปัญญา
มันเป็นไปได้ยากอ่ะมันเป็นไปได้ยากครับ มัน
คุณมีแนวทางอะไรบ้างไหมครับ
แนวคงหาไม่ได้อ่ะมันยากมันยากอ่ะ
ยาก
ต้องแอบอย่างเดียว
คุณคิดว่าการ differential กับการ ทำให้หมิวขึ้นกล้องอะไรยากกันครับ
มันพอๆกัน
พอๆกันนะครับ จากกล้องครับถ่ายหมิวครับถ่ายวันนี้นะครับ
นั่นไงก็ถ่ายแล้วเห็นนะ
ตอนนี้หมิวกำลังเก็บจานครับผม แต่ก็ครับขอชิดในชิดใน ชิดในครับตากล้อง
เออมึงถ่ายนิ่งๆเลยดิเลย
ผู้ชมเงียบไม่ถามว่า
วันหลังเดี๋ยวกูเอา Handycam มาแม่งเลย
มันต้องมีผู้ชมมาสนุกด้วยไม่ใช่เหรอ
กดตรง SMS มาตอนนี้หมิวเขารู้สึกไงบ้าง
อาจจะมีดาวหน่อยหรือวิญญาณ
นะยิ้มแล้วนะครับแม่
ก็เป็นได้
ยิ้มแล้วนะครับ
ยิ้มให้กล้องด้วย
ยิ้มให้กล้องด้วยนะครับแม่
เอาละครับ
เอาละครับเอาไงครับ
ช่วง
ช่
อะไรดี
วงผู้หิวน้ำครับ
คนถามหมี ต่อ
คนถามผี
คนอวดหมี
ไม่เอาไม่หมีครับไม่หมี เดี๋ยวจะไม่ ครับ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมีไหน
เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีหมี เอางี้ครับไหนๆก็ถามถึงคุณคิดว่า เพื่อนหมิวเป็นยังไงบ้างครับ
เพื่อนเหมียวเหรอ ก็นิสัยดีอะไรเงี้ย
ไม่รวมมึงนะครับ
<laughs> ไม่รวมกูอะครับ
ครับ
เพื่อนก็แบบนิสัยดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วย
เพราะถ้ารวมมึงนิสัยดีอยู่แล้วครับถ้าไม่รวมมึงอะว่าไง
นะ ถ้าไม่รวม
เพราะถ้ารวมอะมึงจะพูดว่านิสัยดีอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่รวมอะ
ไม่รวม
สุภาพ
สุภาพเหรอ
ก็
นิสัยดี
นิสัยดีนะครับ
ก็ดีก็ดีอ่ะโอ้โหเพื่อนหมิวแบบเผื่อแผ่อะไรเงี้ย
แล้วคุณคิดว่าเพจเรามีแต่โพสต์รูปคุณคิดว่าน่าจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มหรือเปล่าครับ
ก็แบบ กิจกรรมเหรอก็แบบครบ500ไลค์ก็แจกโค้ด
แบบ
อะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน
ผู้ชมร่วมสนุกอะไรไหมครับนอกจากทำ page อย่างเดียวครับ
อ๋อ กิจกรรม ยากนะเนี่ยไม่ค่อยได้จัดกิจกรรม
แบบตอบคำถามเกี่ยวกับหมิวถูกเราจะแจกรางวัลเลย
กิจกรรม อ๋อแจกรางวัลก็แบบ <coughs> ตั๋วไปกับ นิวซีแลนด์ ตั๋วไปกับนิวซีแลนด์ไป
ไปกับนิวซีแลนด์นะครับ ใครสปอนเซอร์ว่ากูอยากเห็นหน้า
แบบ สปอนเซอร์ก็แบบเข้าใน YouTube ก็เห็นป่ะ